ให้ถึงมือตลอดโอ้
นานมากเลย เขา speed นานมากเลย
น่าจะ MI แหละเอาไว้ซีแล้ว
ใส่ถุงมือก่อนเร็ว
แจ้งออกมาสัก2 นาทีครับน่าจะใกล้นาเกลือแล้ว
ทราบครับ
หายใจแล้วดี
2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาไอเวใส่พี่ ไอเว
เราพองเทพไปเข้ามาในลานเลยครับ เข้ามาด้านในเลย
มีญาติไหมครับ ตรงนี้มีญาติคนไข้มา
หลังจากที่สั่งช็อตไปหนึ่งครั้ง แล้ว CPR ต่อเนื่อง ขณะนี้มีชีพจรแล้ว
สวยงาม เก็บภาพไว้อย่างดีถูกต้อง
ถูกต้องเปลี่ยน
ภาพเปลี่ยน
สี่ได้ประมาณ10 นาทีนะ
10 นาทีได้แล้วพี่
พี่ยกที่มีห่วงถังออกเลยอะ
รถพยาบาล พยาบาล01รับแจ้งเวลา 0649
มีคนมารับช่วงแอมพูคนนึง ญาติคนต้องการให้ไปที่ไหน ญาติจะไม่มา
พี่อ่านไปเลย
บางละมุง
กระเป๋าคนป่วย
แล้วตกลงไปโรงพยาบาลไหนคะเนี่ย
ไม่น่าจะมีอะไรหรอก
ไม่มีญาติ
ไม่มีเบอร์ใครไม่มีเลยอ่ะ
<laughs>